เรื่องของหุ่นยนต์ Humanoid ที่เร็วที่สุดในโลกครับ แล้วก็เตรียมที่จะเข้าไปโชว์ตัวไปแข่งในงาน RoboCup ของปีนี้ครับ ผลงานนี้ครับน่าสนใจมากนะครับ เป็นงานที่เกิดขึ้นภายใต้สถาบันการศึกษาเลยนะครับ ก็คือมหาวิทยาลัยแห่งแคลิฟอร์เนียของลอสแองเจลิสนะครับ หรือว่า UCLA เนี่ยเขาพัฒนาหุ่นยนต์ Humanoid รุ่นใหม่นะครับ ใช้ชื่อ codename ว่า ARTEMIS ครับ โดยที่หุ่นยนต์ตัวนี้นอกจากเรื่องของความเร็วนะครับ มันเป็นหุ่นยนต์ที่มีเสถียรภาพ มีความคล่องตัว มีความมั่นคงในการเคลื่อนไหวครับ และมันก็ถูกออกแบบมาโดยเอาเรื่องของการเตะฟุตบอลครับ เป็นเรียกว่าเหมือนเป็นโจทย์ในการออกแบบพัฒนานะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปโชว์ตัวที่งาน RoboCup นะครับที่ประเทศฝรั่งเศสในเดือนกรกฎาคมปีนี้ครับผม สิ่งสำคัญนะครับ นวัตกรรมเทคโนโลยีที่เอามาใช้ในหุ่นยนต์ตัวนี้ก็คือเรื่องของ actuator ครับ ก็คือเรื่องของการควบคุมการเคลื่อนไหวการส่งกำลังนั่นเองครับ มันก็จะถูกสร้างขึ้นมาโดยแก้ปัญหาเดิมนะครับ เพราะว่าหุ่นยนต์แบบเดิมในการเคลื่อนไหวเนี่ยเขาจะใช้ระบบไฮดรอลิกครับ และการเอา actuator ที่ใช้ไฟฟ้าเข้ามาแทนเนี่ยก็จะลดปัญหาเรื่องของการรั่วไหลของของเหลวนะครับ น้ำมันต่างๆเนี่ยมาใช้ระบบไฟฟ้า ซึ่งระบบไฟฟ้าเนี่ยก็จะได้ทั้งเรื่องของความเงียบความสะอาด และประสิทธิภาพก็ดีขึ้นด้วยนะครับ เป้าหมายของเขาคือในเรื่องของการเคลื่อนไหวเนี่ยทำยังไงให้มันใกล้เคียงกับกล้ามเนื้อของมนุษย์ครับ ดังนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวนะพูดว่าเป็น humanoid มันต้องคล้ายมนุษย์เนี่ยมันก็ต้องเดินได้ด้วยเท้าทั้งสองข้างนะครับ กระโดดได้ในระดับหนึ่งสามารถเดินบนพื้นที่มันอาจจะไม่ค่อยเรียบได้นะครับทรงตัวได้อย่างมั่นคงนั่นเอง โดยที่จะเห็นว่าขนาดของมันเนี่ยค่อนข้างกระทัดรัดนะครับ มันมีส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ 142 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะ ไม่ได้สูงมาก แล้วก็น้ำหนักนะครับ อันนี้น่าสนใจมาก หนักแค่ 38.6 กิโลกรัมเท่านั้นเองครับ นั้นทำให้มันเนี่ยค่อนข้างจะ คล่องตัวนะครับ จากในวิดีโอเนี่ยจะเห็นว่ามันถูกผลักนะถูกทดลองเตะเหมือนขัดขาเนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะรักษาความมั่นคงของร่างกายนะก็มีระบบตอบสนองอัตโนมัตินะครับ มีเซไปก็ก้าวยาวขึ้นเพื่อที่จะสามารถส่งตัวได้นั่นเองนะครับ และที่ได้เกริ่นไปตอนแรกนะครับ มันเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 2.1 เมตรต่อวินาที ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่เดินได้เร็วที่สุดในโลกแล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ระหว่างนี้ทางทีมนักวิจัยเองก็พาเจ้าหุ่น ARTEMIS ตัวนี้นะครับเดินไปรอบๆนะภายในวิทยาเขตของ UCLA นะครับเพื่อเตรียมพร้อมประเมินความสามารถและก็ทดสอบสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับก็เป็นที่น่าจับตามองมากเลยนะครับในงาน RoboCup นะในเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับที่ฝรั่งเศส ซึ่งเราก็เชื่อว่าจะได้เห็นความสามารถที่อาจจะอัปเกรดขึ้นของเจ้าหุ่น ARTEMIS รวมถึงเห็นความสามารถรูปแบบใหม่ๆของหุ่นยนต์ตัวอื่นช่วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถ้ามีข่าวสารตรงนี้เพิ่มเติมเราก็จะเก็บมารายงานกับทุกท่านแน่นอนครับผม